มาอธิบายกันต่อนะคะสำหรับคนที่อยากเข้าใจเรื่องคนมีองค์ อยากปลุกเสกตัวเองได้ทำยังไงนะคะ ก็จะแบ่งเป็นพระโพธิสัตว์อย่างต้นอย่างกลางอย่างแก่นะคะ คือผู้ที่พร้อมที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็คืออย่างแก่ก็คือสะสมบารมีมาอย่างยาวนานแล้ว บารมี 30 ทัศเต็มแล้ว ถ้าบารมี 20 ทัศก็คือเป็นพระโพธิสัตว์อย่างกลางนะคะ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์อย่างต้นก็คือสะสมบารมี 10 ทัศนะคะ เต็มแล้วนะคะ ส่วนผู้ที่อยากจะเป็นร่างทรงเนี่ย ม้าทรงอย่างนี้นะคะ กี่ต๋องนะคะ ก็ต้องเป็นพระโพธิสัตว์อย่างกลางนะคะ ก็คือสะสมบารมี 20 ทัศมาเต็มแล้วนะคะ สามารถเป็นร่างทรงได้สำหรับผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์อย่างต้นนะคะ ก็คือสะสมบารมี 10 ทัศมาเต็มแล้วนะคะ ในหลายภพหลายชาติ แต่อยากจะขึ้นมาเป็นอย่างกลางเงี้ยนะคะทำยังไงนะคะ ก็คือถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ก็คือขั้นต่ำก็คือได้บวชนะคะ รักษาศีลแปดนะคะ อย่างน้อย 5 ปีนะคะ จิตเข้าถึงวิมุตตินะคะ คุณก็จะเข้าถึงพระโพธิสัตว์อย่างกลางได้ในปัจจุบันนะคะ ส่วนคนที่เป็นพระโพธิสัตว์อย่างกลางแล้วนะคะ แล้วยังไม่สามารถเข้าถึงวิมุตติได้นะคะ ก็ต้องฝึกให้เข้าถึงวิมุตติได้ก่อนนะคะ แล้วจะรู้ถึงคุรุภายในนะคะว่าอาจารย์ของคุณเนี่ยคือใคร หรือภาษาบางคนจะเรียกว่า ครูของคุณคือใคร เทวดาประจำตัวของคุณคือใคร ใครที่คุ้มครองปกป้องคุณอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ว่าจะเรียกนะคะ ถ้าบางคนก็จะนับถือเจ้าแม่กวนอิมถือศีลกินเจนะคะ เรามาสรุปกันแบบย่อๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของม้าทรงนะคะ แบบม้าทรงแบบภูเก็ตนะคะ ก็คือต้องกินเจนะคะหนึ่งคือเมื่อคุณเข้าถึงจิตวิมุตติจิตว่างเนี่ย พวกพระโพธิสัตว์อย่างกลางนะคะ เขาจะเข้าถึงจิตว่างจิตเบา เข้าถึงวิมุตติได้โดยธรรมชาติ ก็คือเหมือนกับพวกที่สะสมบารมีมาอย่างดีก็คือจะสามารถเข้าถึงความว่างความเบาได้อย่างแบบธรรมชาติอะกวาดบ้านถูบ้าน ฟังธรรมะก็เข้าถึงจิตวิมุตติสะสมไปเรื่อยๆวิมุตติวิมุตติวิมุตติไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเข้าถึงจิตเดิมแท้ของคุณนะคะ คุณจะสามารถสื่อจิตได้กับเทพครุหรือว่าครูบาอาจารย์ภายในนะคะ ทีนี้จะได้ความชัดเจนเมื่อไหร่นะคะ คุณจะได้ความชัดเจนต่อเมื่อคุณชำระวิบากกรรมของคุณเนี่ยเหลือแค่ 5%นะคะ คือความดำของจิตคุณนะโลภโกรธหลงเนี่ยให้เหลือแค่ 5%คุณจะสามารถ รู้อย่างบริสุทธิ์นะคะ หรือว่าวิชาญาณรู้นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าวิมุตติ หรือว่าญาณทัศนะ ตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้ได้อย่างบริสุทธิ์โดยที่ไม่มีอะไรเข้ามาแทรกมาหลอกนะคะ หลังจากนั้นเมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ของคุณก็จะนำพานะคะ เข้าสู่แก่นของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายโปรดสายปราบ สายคุรุหรือว่าสายหมอยานะคะ ในบางคนเนี่ย มีด้วยกัน5สายก็หนักหน่อยนะคะ อย่างเรามีแค่2สายก็อ่วมนะคะ2สายในที่นี้ก็แล้วแต่ใครนะคะว่าจะสายไหนนะคะ ก็คือหลักๆพระโพธิสัตว์นะคะ ที่มาสร้างบารมีทั้งหมดมีด้วยกัน5สาย อยู่ที่ว่าคุณจะ มาทั้งหมดกี่สายนะคะ เหมือนพรหมนะคะ พรหมเขามีทั้งหมด หลายหน้านะคะ บางคนก็มีเป็นพันหน้าอย่างเงี้ยนะคะ บางคน อวตารบางร่าง บางร่างก็คือมีหน้าเดียว มี2หน้า มี4หน้า มี8หน้าก็แล้วแต่นะคะ ถ้าลงมาเกิดเป็นพรหม2หน้าก็โดน2เด้งนะคะ แต่ถ้าบางคนเป็นพรหม5หน้านะคะ ก็คือโดน5เด้งนะคะ ก็คือสายพระโพธิสัตว์5สายก็คือจะโดนวิบากทั้ง5สายเลย ทีนี้ หลังจากนั้น เมื่อคุณรู้และว่าคุณมีองค์นะคะ คุณต้องปฏิบัติตามยังไง ก็คือทำตามที่ครูของคุณบอกแนะนำมานะคะ ไม่ว่า นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน หรือ กินเจนะคะ ถ้าคุณไปดื้อไปขัดนะคะ ก็จะเจอเรื่อง บทลงโทษที่หนักหน่วงนะคะ ฉะนั้นคุณก็ รู้แล้วแหละว่าการทำอะไรแล้วมันดีกับตัวเองก็ทำไป แต่ถ้าทำไปแล้วมันขัดกับความประสงค์หรือว่า คุรุของคุณเนี่ย ไม่ให้ทำแล้วคุณไปดื้อทำนะ คุณจะเจอบททดสอบ ที่ม้าทรงหลายๆคนเนี่ยเขาโดนกัน ก็ลองไปถามรุ่นพี่ดูนะคะ ก็มีเรื่องเล่าอยู่ ม้าทรงรุ่นพี่นะคะ ที่เขา เป็นม้าทรงเนี่ย แล้ว เขา ไม่อยากเป็น เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนเป็นตัวตลก เวลาเข้าทรงเนี่ย คนก็มากราบไหว้ขอพร มาให้ช่วยรักษาอย่างนี้ดิ เวลาเจ้าเข้ามันก็มีอาการแบบว่า สั่นใช่ปะ แล้วก็ทำอะไรแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ เขาก็ว่าเอานะ บางคน ญาติพี่น้องก็รับไม่ได้อะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยไม่อยากเป็นร่างทรง หลังจากนั้นนะชีวิตเขาแบบว่าโอ้โห ซันเซพเนจรหมอนมิน ไม่มีบ้าน บ้านไฟไหม้ บ้านแตกสาแหรกขาด อาจารย์เขาก็บอกว่า <laughs> ก็กลับมาเป็นม้าทรงดี แล้วชีวิตจะดีขึ้น หลังจากนั้นเขาก็คือแบบว่า ดื้อจนไม่รู้จะดื้อยังไงแล้วอะ เพราะความเป็นข้าราชการเก่าด้วย ก็เจ้ายศเจ้าอย่าง ก็มีทิฏฐิมานะสูงอะค่ะ ก็เลยโดนหนักหน่อย พอกลับไปเป็นม้าทรงร่างทรงเหมือนเดิมเงี้ย ชีวิตเขาก็ดีขึ้น แต่ว่าดีในที่นี้ก็คือ ไม่ได้ว่ารวยล้นฟ้านะ แต่ว่าไม่ทุกข์ไม่ทรมาน มีชีวิตเพื่อทำหน้าที่ไป พอจบกิจแล้วเขาก็กลับสู่ที่เดิมอะค่ะ ก็คือกลับสู่ร่างต้นนะคะ อยู่ในดินแดนพุทธเกษตรสุขาวดีนะคะ ได้เจอกับท่านอมิตาภะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้รวม ได้อยู่กับ ก็เหมือนกับได้กลับบ้านนะ ฉะนั้นการที่ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่ใจเราอะ ใจเราเป็นสุข ใจเราสงบ มันก็คือชีวิตที่ดีขึ้น แต่ชีวิตที่เร่าร้อนก็คือการเบียดเบียน การแย่ง การขโมย การอยากได้ ไม่สิ้นสุดอะ ความรู้สึกของเปรตอะ คือความอยากตลอดเวลาเนี่ย มันคือจิตของเปรตนะคะ หิวตลอดเวลา กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ หิวร้อนหนาวกระหายอยากมีอยากได้ แต่กินเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่ม มีน้ำทั้งมหาสมุทรอะแต่ปากเล็กนิดเดียวเท่ารูเข็ม แต่ กินยังไงก็ไม่อิ่มตัวใหญ่อะแต่ปากเล็กเท่ารูเข็มอะมันเป็นสภาวะของเปรต ฉะนั้นคนที่มีความโลภต้องการตลอดเวลาอยากได้ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันคือจิตวิญญาณของเปรต ฉะนั้นเรามาสร้างจิตวิญญาณของพรหมนะคะ แล้วเราจะเป็นผู้ที่มีกำลังแบบเทวดาอธิษฐานจิตอะไรเงี้ย มันก็จะสมหวังดังใจนะคะ พรหมเนี่ย สร้างด้วยเหตุสี่ประการ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ทำจิตเสมอพรหม จิตเย็นจิตเบานะคะ แล้วเราจะเป็นผู้ที่ มีกายเป็นทิพย์ จิตเป็นทิพย์ สุขสงบเย็นได้ในปัจจุบันไม่ต้องเร่าร้อน โอเค จบ